สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อโอกาสทองของคุณมาถึงแล้วนะคะ ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่ไม่กดข้ามโฆษณา กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะ โอเค มาเริ่มจากเช็คพลังงานกันก่อนเลย วันนี้เฟิร์สจะใช้ <laughs> กำลังมองอยู่ว่าจะใช้เป็นไพ่สำรับไหนดีนะคะ อืม อ่ะ เจแอนนาละกันเนาะ ขอเช็คพลังงานของทุกคนหน่อยค่ะ Energy ในช่วงนี้ทุกคนเป็นไงกันบ้าง พลังงานของทุกคนเป็นไงกันบ้างคะในช่วงนี้ ใบแรกนะคะ Chariot เอ่อ มีลัคนาราศีกรกฎได้นะคะ เป็นช่วงของการขับเคลื่อนไปข้างหน้าการ move forward นะคะเฟิร์สรู้สึกว่า energy ในตอนนี้คือพร้อมมาก พร้อมลุย พร้อมที่จะเดินทางก็ได้ หรือเป็นเขาเรียกอะไร energy แบบเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง ช่วงนี้คุณอาจจะได้เดินทางบ่อยๆ หรือมีเกณฑ์ที่จะเอ่อเดินทางไปต่างจังหวัดก็ได้นะ อืม เดินทางไปต่างจังหวัดหรือเดินทางไปต่างประเทศก็ได้ อืม energy นะ หรืออีกอย่างหนึ่งอ่ะ เป็น energy ที่แบบพร้อมที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้า แล้วก็ไม่กลัวสิ่งใด แล้วก็สามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นอย่างดี แม้ แม้มันจะยาก แม้มันจะดูแบบไปคนละทิศคนละทางเห็นไหม เหมือนแบบสฟิงค์อ่ะ มีสองตัว สีขาวแล้วก็สีดำ แต่ว่าคุณสามารถควบคุมไปได้ทั้งคู่ มันมีความ balance อยู่ในนั้นด้วยนะคะ แล้วก็ Nine Nine of Wands นะคะ ใบนี้เฟิร์สรู้สึกว่าอาจช่วงนี้อาจจะแบบเป็นช่วงที่เหนื่อยก็ได้ อืม หรือว่าไพ่กำลังจะบอกว่าแบบคุณเป็นคนที่มีประสบการณ์เยอะ อืม เหมือนแบบเหมือนเพิ่งเจออะไรมาหมาดๆ หรืออาจจะแบบช่วงนี้งานเยอะก็ได้นะคะ เดี๋ยวเฟิร์สเปิดให้ครบก่อนเลยดีกว่าเนาะ จะได้รู้ว่าเป็นเรื่องอะไร จะได้ขยายได้ ว้าว โอ้ แต่ energy เลิศมาก อืม เฟิร์สคิดว่าอันนี้น่าจะบอกบ่งบอกถึงประสบการณ์ที่คุณได้เจอมานะคะ แล้วตอนนี้ก็คือแบบมีความสมบูรณ์พูนพร้อม มีความสุข มีความสุขพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมี ถึงแม้ว่าจะแบบไม่ได้มีมากหรืออะไรขนาดนั้น แต่ว่าคุณแบบ เออ รู้สึกว่าเหมือนเข้าใจอะไรมากขึ้นก็ได้ เออ เหมือนพอใจกับสิ่งที่มีอยู่ณปัจจุบันนะ energy เนี้ย พูดเลยว่าดึงดูด ดึงดูดมากๆนะคะ Two of Wands หลายๆคนกำลังเหมือนวางแผนที่จะขยับขยายก็ได้ หรือเป็นไพ่เป็นไพ่ต่างประเทศด้วยนะ หรือเป็นไพ่การขยับขยายธุรกิจ ขยับขยายงานความก้าวหน้าของการหน้าที่การงานของคุณนะคะ อ่า แต่ว่ามีบาง energy ที่แบบเฟิร์สรู้สึกว่ามีความแบบลังเลสงสัยในเส้นทางอยู่บ้าง ว่าแบบจะเอายังไงกับเส้นทางนี้บางทีก็ค่อนๆไปในทางสับสน อืม แต่ว่า เอ่อ เป็นจุดเล็กๆเท่านั้น เฟิร์สรู้สึกว่าไอ้ความลังเลสงสัยเนี่ยมันเป็นความ เป็น เป็นจุดเล็กๆที่เกิดขึ้นภายในแบบข้างในใจเฉยๆ อืม ไม่ได้ ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะคะ ขอเช็ค energy ของทุกคนหน่อยค่ะ เป็นไงอีก ว้าว แล้วก็ Eight of Wands เรื่องอะไรคะ Nine of Swords Three of Wands ว้าว The Tower ขึ้นมา confirm ด้วย โอเค ทุกคน ว้าว The Empress พลังงานดีมาก แล้วก็ใต้สำรับเป็น Queen of Wands นะคะ เป็นคุณน่ะ เป็นคน energy ที่แบบมีความชัดเจน แล้วก็มีความแบบโดดเด่นในหน้าที่การงาน มีความประณีต มีความเป็นแม่สูงมาก จัด จัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นอย่างดี มีความอุดมสมบูรณ์หลายๆ มีความมาก ตัวคุณเองอ่ะ คือแบบเป็นคนที่สดใสอะ ใครแบบอยู่ใกล้ๆคุณก็แบบมีความสุข enjoy ไปด้วยเหมือนกันนะ นะคะ เพราะว่าเนี่ย เอ่อ ทานตะวันนะหมายถึงความสดใส ความสุข ความแบบที่ตัวคุณเองมีความสามารถอะ อืม เป็นคนที่มีเวทมนต์ในตัว มีของในตัว เป็นคนเก่ง เอาง่ายๆ เป็นคนเก่งฉลาดนะคะ แล้วก็ เอ่อ ค่อนข้างที่จะแบบประณีตด้วยในการใช้ชีวิตหรืออะไรเงี้ย หรือเนี่ยไพ่ใบนี้มันหมายถึงการสร้างสรรค์ชีวิต อืม ก่อนหน้าเนี่ยคืออาจจะมีสับสนอยู่บ้าง แต่ว่าทุกอย่างมันเริ่มลงตัว เพราะว่าคุณอาจจะเจอการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ใบนี้ตอนแรกเฟิร์สยังไม่ชัวร์เนาะว่าเป็นเรื่องอะไรอะไรเงี้ย มันเหมือนแบบกำลังจะมีอะไรที่มันแบบเข้ามาอย่างกระทันหัน หรือบางพลังงานก่อนหน้าเนี่ยคุณเจอแล้ว เออ มันมีเรื่องเข้ามาที่จะทำให้คุณจะต้องตัดสินใจอะอย่างกระทันหันมาก มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ The Tower ขึ้นมาการเปลี่ยนแปลงแน่นอน หรือเป็นการล้างกระดานเปลี่ยนแปลง transformation เหมือนแบบไพ่ใบนี้มันเป็นพลังงานของความทะเยอทะยาน อืม ถ้าสมมุติว่า ก่อนหน้านี้เราแบบว่าเหมือนพุ่งพุ่งพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยหรือมีความแบบทะเยอทะยานมากจนเกินไปแล้วฐานมันไม่มั่นคงอ่ะมันอาจจะให้แบบมันอาจจะเกิดการแบบสั่นคลอนหรือพลิกได้แล้วไพ่ใบเนี้ยมันมันสะท้อนถึงความกลัวภายในจิตใต้สำนึกของเราแต่ว่า อืมเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นพลังงานเสริมนะเหมือนมาบอกมามาเหมือนมาย้ำเตือนหรือแนะนำคุณเพิ่มเติมว่าแบบอย่ากลัวอะไรเด็ดขาดนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้มันเหมือนจะทำให้เรากลัวเนาะการเปลี่ยนแปลงจะทำให้แบบเหมือนมันดึงความกลัวเราขึ้นมามันเป็นไอไอพลังงานความกลัวเนี่ยมันเป็นธรรมชาติมันเป็นธรรมดาที่มันจะเกิดขึ้นกับเราได้ง่ายๆแต่ว่าหนึ่งเลยอ่ะคุณจะไม่หลงกลอย่างแน่นอนคุณจะไม่หลงกลในความกลัวเราเนี่ยแล้วกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็เหมือนแบบจะเนรมิตใหม่อ่ะเขาเรียกอะไรจะเนรมิตสิ่งที่เป็นอยู่นะตอนเนี้ยด้วยความประณีตด้วยความแบบ ด้วยความแบบสร้างสรรค์อะเออมันเป็นการที่แบบจะประณีตมากขึ้นเอ่อรอบคอบมากขึ้นไม่ว่าจะทำอะไรนะตอนเนี้ยอืมนะคะเพื่อเห็นถึงความชัดเจนเด็ดขาดพร้อมพุ่งทะยานคือเหมือนแบบเออชัดเจนแหละเป้าหมายชัดเจนพร้อมที่จะพุ่งทะยานไพ่อัศวินถือดาบเนี่ยอืมค่อนข้างที่จะแบบลุยอะเออสายลุยสายลุยไม่คุยเสียเวลาเพราะว่าประสบการณ์มีแล้วเจอมาแล้วเออเขาเรียกอะไรศักยภาพเต็มเปี่ยมเต็มล้นพร้อมที่จะมองไปถึงอนาคตพร้อมที่จะขยับขยาย energy ความสุขคือมาเต็มมากนะคะเฟิร์สคิดว่าเนี่ยแหละ หัวข้อโอกาสทองของคุณมาแล้วเนี่ยแหละอืมมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่คุณกำลังจะทำอะไรก็ตามหรือบางคนอ่ะได้ลงมือไปแล้วได้แบบเริ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมอันเนี้ยก็คือเป็นการที่แบบ เป็นช่วงที่กำลังพุ่งทะยานไปข้างหน้าความก้าวกระโดดเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูเปิดไพ่อีกสำรับเพิ่มเติมว่าโอกาสอะไรบ้างที่กำลังจะเข้ามานะคะ ประมาณนี้ อืมอันนี้แล้วกัน Heaven and Earth มิสกิ ไม่ค่อยได้จับเลย โอกาสอะไรบ้างที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ และแน่นอนมันเป็นโอกาสทองต้องรีบคว้านะคะ โอกาสใดบ้างที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณค่ะ ขอให้มิสกิช่วยเปิดไพ่ออกมาให้ชัดเจนให้เฟิร์สอ่านง่ายหน่อยนะคะ โอกาสใดบ้างที่กำลังจะเข้ามาอย่างชัด เอ้ย โอกาสใดบ้างที่กำลังจะเข้ามา ฉับ ใบแรกนะคะ Prince of Cups ว้าว แน่นอนว่าเป็นอะไรที่หนึ่งเลยอะไพ่ใบเนี้ยคือ keyword เฟิร์สเคยจำได้นะ ว่ามันคือปาฏิหาริย์อะตลอดเลย แต่จริงๆอะเป็นไพ่ของความแบบ เอ่อ ความเป็นอารมณ์ศิลป์ การทำ ทำตามสัญชาตญาณ เรื่องของสัญชาตญาณของคุณก็ได้นะคะ ความอิสระ อ่ะ ขอดูเพิ่ม ว้าว โอกาสทองจริงๆเจ้าค่ะ เจ้าค่ะคุณพี่ เออ หนึ่งเหรียญมานะคะ คือโชคลาภมาเต็ม โอกาสนี้พลาดไม่ได้ เฟิร์สคิดว่าเนี่ย ณ ตอนนี้เหมือนให้คุณแบบใช้สัญชาตญาณ ใช้ความแบบอิสระโลดแล่นนำทางอะ อย่า ถ้าสมมุติว่าตัวคุณเองอะใช้วิถีเดิมๆ วิถีแบบผู้ใหญ่ใช่ไหม ก่อนหน้านี้ถ้าสมมุติว่าดำเนินชีวิตมาด้วยวิถีแบบผู้ใหญ่ แล้วมันแบบ มันไม่ มันแบบ มันพังไม่เป็นท่า หรือมันอะไรก็ตามอะ ณ ตอนนี้ถึงเวลาที่จะแบบพร้อมที่จะเสี่ยง พร้อมที่จะกล้า เพราะว่าโอกาสมันเข้ามาแหละ ใบเนี้ยถ้าไม่ใช่โชคลาภก็คือโอกาสเนี่ยแหละ โอกาสดีๆที่กำลังจะเข้ามา แล้วก็เป็นสิ่งที่แบบ อืม เป็น เป็นสิ่งที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ หนักแน่นอะ เออ หนักแน่นมั่นคง เป็นข่าวดีแน่นอน เปิดไปบนเลยละกัน อ่า โอเค The Hangman นะคะ โอกาสอะไรที่กำลังจะเข้ามา เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เมื่อกี้ขนลุกเลยทุกคน จะบอกว่าโอกาสนี้อาจจะมาจากคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะ เป็นไปได้นะ เออ เมื่อกี้มันปิ๊งขึ้นมาว่าแบบโอกาสเนี้ยอาจจะมาแบบเหมือนมีคนที่อายุน้อยกว่ามามอบแบบ คือเขาเรียกอะไร อาจจะแบบเหมือนมา มา เขาเรียกอะไร เหมือนมาให้โชคลาภกับคุณน่ะ เออ โชคลาภนี่ไม่จำเป็นว่าจะเป็นเรื่องของการเงินอย่างเดียวนะ อาจจะเป็นเรื่องของแบบโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ย สมมุติว่าคุณเป็นหัวหน้าหรือเป็นแบบ เอ่อ ผู้จัดการหรือว่าเป็นอะไรก็ตามเนาะ แล้วก็เหมือนแบบ ลอง ลองสังเกตคนในชีวิตของคุณให้ดีๆอะ ถ้าสมมติเขามีทรายมีสัญญาณมา หรือมาพูดอะไรกับคุณสักอย่างอะ เออ จง จงเหมือนเชื่อตรงนั้นนะ เขาเรียกอะไร เหมือนแบบรับ รับโอกาสตรงนั้น หรือว่าลอง ลองรับฟังคนนั้นก่อน ไม่ ไม่รู้ว่าเขาอายุน้อยกว่าหรือมากกว่า แต่ว่าในความแบบเขามีความเป็นอิสระ มีความเป็นอาร์ติสต์ มีความเป็นศิลปินอะ เออ ค่อนข้างที่จะแบบมีความ create มากๆ ในเรื่องของเอ่อความสร้างสรรค์อะไรใดๆนะคะ เขาจะมีไอเดียใหม่ๆ ไอเดียเลิศๆ อืม แต่อาจจะค่อนข้างติดนิดนึงก็เป็นไปได้ เออ ค่อนข้างที่จะมีอารมณ์ศิลปิน ทำอะไรตามใจอะไรอย่างเงี้ย อืม ค่อนข้างที่จะเป็นอิสระมากๆ ทุกคนลองสังเกตดูดีๆก็ได้นะคะ คนในชีวิต ถ้าสมมติว่าคุณอยู่ในเวเนี้ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเจอจริงๆ เออ อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ต่อค่ะ ว้าว ไพ่ถ้วยมาอีกแล้ว Nine of Cups เหรอ โอกาสในเรื่องของอะไร ว้าว ทีมทุกคน ในเรื่องของการเงินก็มีในเรื่องของแบบโอกาสมันก็คือโอกาสสมมุติว่าตัวคุณเองอ่ะมันมันอยู่ที่สถานการณ์แต่ละคนเนาะบางคนแบบอยู่ในเรื่องของการงานในเรื่องของความรักในเรื่องของการเงินอะไรเงี้ยเฟิร์สคิดว่าอาจจะรอบด้านเลยก็ได้นะคะเพราะว่าไพ่ไพ่เนี่ยเอ่อ Prince of Cups กับ Nine of Cups เนี่ยเป็นไพ่ของความรู้สึกเอ่ออาจจะมีเรื่องราวข่าวดีที่ทำให้คุณรู้สึกใจฟูขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเออ energy มันมาว่ะ energy มันเต็มเปี่ยมนะคะหนึ่งเลยเรื่องของทีมที่ปรึกษาต่างๆทุกอย่างจะลงล็อกลงตัวมากขึ้นมีการขยับขยายมีการพัฒนาอย่างแน่นอนนะคะตัวคุณเองอ่ะเหมือนแบบได้กลับมาคิดทบทวนไตร่ตรองอ่ะเออแล้วก็ตระหนักรู้ในตนเองไพ่ใบนี้ฝนมองว่าเป็นการแบบคุณไม่ได้มองโลกแบบสมมุติว่าตอนแรกอ่ะคุณมองโลกแค่ด้านเดียวใช่ไหมคุณมองแค่แบบผิวเผินหรือมองแค่เห็นแค่ด้านเดียวลองกลับมุมดูลองมองมุมกลับลองเปลี่ยนมุมมองดูบางทีอ่ะไอการที่เรามองมุมเดิมๆอ่ะมันอาจจะให้ผลลัพธ์เดิมๆก็ได้แล้วแบบก่อนหน้านี้ที่เจอเหตุการณ์ที่แบบเปลี่ยนแปลงมาใช่ไหมแล้วทีเนี้ยทุกคนเออสมมุติว่าคุณคุณน่าจะแบบเหมือนมีประสบการณ์ตรงนั้นมาถ้าสมมติตอนนี้ยังแบบยังสับสนยังสงสัยอยู่ว่าจะเอายังไงต่อยังยังมองไม่ออกอะเร็วๆเนี้ยเฟยคิดว่าเดี๋ยวคุณจะมองออกอืมลองเปลี่ยนมุมมองดูลองมองมุมกลับดูแล้วก็จะเห็นอะไรชัดเจนขึ้นอย่างเช่นยกตัวอย่างให้ทุกคนเห็นภาพชัดเจน อ่าสมมติคุณแบบเป็นผู้ใหญ่โตมากแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มีความคิดเป็นของตัวเองใช่ไหมแล้วก็มีคนที่อายุน้อยกว่าคุณอ่ะเขามีแบบเหมือนเหมือนเขาก็มาเสนอไอเดียเหมือนมาพูดนู่นนี่นั่นให้คุณฟังเหมือนเขาก็มีมุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่เป็นแบบวัยรุ่นมากกว่าหรืออะไรแบบเนี้ยอืมก็ลองเหมือนแบบเขาเรียกอะไรลองรับฟังดูเออรับฟังแล้วก็ไม่ตัดสินอย่างแรกเลยคือรับฟังแต่ก็ไม่ได้เชื่อไม่ได้แบบอะไรอย่างนั้นนะคือรับฟังแล้วก็ไม่ตัดสินถ้าเออคุณฟังแล้วดูมันดูมีเหตุและผลดีหรือดูแบบดูแบบเอ้ยเออน่าลองอะไรเงี้ยลองดูนะคะเพราะว่าตรงเนี้ยจะเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยที่จะทำให้แบบสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนเนี้ยมันเติบโตมากขึ้นนะคะอู้ทุกคนเฟิร์นไม่เคยทุกคนเชื่อไหมว่าครั้งเนี้ยเป็นอะไรที่ เฟิร์นรู้สึกว่าแปลแบบเจาะจงเจาะจงอยู่นะ <laughs> เจาะจงแบบงงๆไม่รู้ว่าจะไปโดนใครบ้างนะคะคืออาจทุกคนก็เหมือนแบบฟังถ้าสมมติไม่ตรงก็ลองฟังเล่นๆดูเผื่อไม่แน่ในอนาคตเพราะว่าเฟิร์สไม่ได้กำหนดเวลาเนาะมันเป็น timeless คือไม่ได้กำหนดเวลาว่าแบบ เออจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เมื่อไหร่เนี่ยลองสังเกตในชีวิตของตัวเองให้ดีๆนะคะ อืมแน่นอนว่ามันปังแน่นอน <laughs> หนึ่งเหรียญขึ้นมาเนี่ยไม่ธรรมดา โอกาสอะไรอีกคะอ่ะมีอ่ะโอกาสเปิดแล้วเนาะนี่ประมาณนี้ละกัน เพราะเฟิร์สคิดว่าน่าจะละเอียดแล้วหรืออ่ะลองเปิดเพิ่มดูเผื่อไพ่มีอะไรอยากจะบอก มิสกิมีอะไรอยากจะบอกกับทุกๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้อีกคะ ว้าว The Lovers โอกาส โอกาสทองในเรื่องของความรักเหรอ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งอะเหมือนคุณจะได้ทำอะไรในแบบสิ่งที่ตนเองชอบก็ได้นะ เออ เป็นไปได้ทั้งเรื่องของความรัก แล้วก็ได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบ มี choice เข้ามา มีทางเลือกหลายๆอย่างเข้ามา อืม มีโอกาสดีๆ คือคุณประมาณว่าคุณสามารถเลือกได้อะ อืม นะคะ คุณสามารถเลือกในสิ่งที่ตนเองชอบได้ และเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของการแบบความสามัคคี ความกลมเกลียว ความ balance ความสมดุลหลายอย่างด้วยนะ เบอร์ เบอร์ใหญ่เบอร์แรงมากคุณแม่ แล้วก็ Hierophant ว้าว ทุกคน คือแน่นอนว่าคุณได้ เขาเรียกอะไร คุณได้การ support จาก Angel จาก Divine แน่นอน ชัวร์ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ตัวคุณเองเนี่ย ไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือจะละเลยการปฏิบัติหรือการฝึกจิตไม่ได้เลยนะคะ ถ้าสมมติว่าตอนนี้เจอ conflict เจอปัญหาหรือสับสนงุนงง หรือเป็นเอ่อ energy แบบ drop อยู่ เศร้าอยู่ เหนื่อยอยู่เนี่ย การฝึกจิต การได้พักจิตพักใจอ่ะ จะช่วยให้ energy ตรงเนี้ยมัน มันปลดได้ เออ มันผ่อนคลาย แล้วก็เป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไร energy divine คอย support คุณอยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ support เกื้อหนุนคุณอยู่เสมอนะคะ เป็นไพ่ของการทำสมาธิด้วย ถ้าเกิดว่าใครละเลยเรื่องนี้หรือแบบปล่อยเรื่องนี้ไปนานแล้วอะค่ะ ขอให้กลับมาทำ อืม แล้วจะยิ่งแบบชีวิตคุณจะยิ่งเหมือนแบบหาทางออกได้ง่ายอ่ะ เออ เก็ตไหม เวลาที่เราฝึกจิตหรือทำอะไรก็ตามอ่ะ มันจะมีสติมากขึ้น แล้วทีเนี้ยเราก็จะรู้ว่าปัญหาที่เข้ามาหรือเราเจออะไรอยู่เงี้ย เราจะตัดสินใจยังไง จะทำยังไงต่อไปดีนะคะ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ไพ่ ดี วาย ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงกับไพ่เหรียญด้วย เออ ลองคิดดูละกันว่ามันจะปลดล็อกในเรื่องไหนบ้าง ถ้ายิ่งคุณแบบ เออ มี เขาเรียกอะไร อยู่ในแบบ อยู่ในกรอบ อยู่ในศีลธรรม ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ฝึกสมาธิ ฝึกจิต หรือสวดมนต์ หรืออะไรก็ตามอ่ะ อืม มีเหรอว่าจะไม่ปังนะคะ ว่าตรงกับ ตรงกับไพ่เหรียญขนาดนี้ Queen of Wands ขึ้นมาอีกแล้ว เรื่องของการงานด้วย ว้าว อู้ทุกคนสุดยอด Ace of Wands ขึ้นมา การเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วอ่า มีห้าถ้วยขึ้นมาด้วย ใต้สำรับเป็น <laughs> เก้าไม้เท้า ซ้ำๆเดิมๆ เฟิร์สคิดว่าน่าจะเป็นมีมีไพ่แนะนำด้วย ถ้าตอนนี้ feeling อะ feeling หรือ energy ของคุณอะรู้สึกห่อเหี่ยว รู้สึกว่าแบบยังยังยังอยู่กับความผิดพลาดในอดีตอยู่อะ จงหันกลับมามองสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน เออ อะไรบ้างที่ยังเหลืออยู่ที่คุณสามารถทำได้ ที่คุณสามารถก่อกำเนิดเกิดทำใหม่ได้ อย่าแบบ อย่าท้อ อย่าไปมองในอดีต อดีตเหมือนมันตายไปแล้ว แม้แต่วิเสี้ยววินาทีเดียว มันก็คืออดีตไปแล้วนะคะ พอเราเริ่มแบบเริ่มตระหนักรู้ในตนเอง เริ่มมองอีกมุมนึงขึ้นเรื่อยๆ เออ เขาเรียกอะไรอะ เหมือน เหมือนคุณจะเปิดอะ เขาเรียกอะไร เหมือนแบบ จิตเขาเรียกอะไร จิตข้างในหรืออะไรนะ มันจะคอยเปิดให้คุณให้เห็นชัดเจนขึ้นน่ะ พยายามมองเนี่ย มอง มองไปรอบๆตัวนะตอนนี้เลยก็ได้ค่ะว่า เฮ้ย ปัจจุบันน่ะ ถ้าสมมติว่ายังมีความเศร้าหรือเจอเรื่องหนักๆอะไรมาอยู่นะคะ อืม ให้มองว่าเนี่ยปัจจุบันแก้ไขอะไรได้บ้าง เริ่มทำอะไรได้บ้างนะคะ เริ่มต้นใหม่ได้เสมออยู่แล้ว เออ เนี่ย โอ้ย แล้วไพ่แบบหนึ่งไม้เท้าขึ้นมา เออ แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่พลังงานของคุณเป็น The Tower ใช่ไหม เฟิร์สมองว่า เออ เหมือนตัวคุณหลายๆคนที่เข้ามาดูอะ น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น อืม ทำให้แบบรู้สึกว่าสับสนก็ได้นะคะ เหมือนไพ่ขึ้นมาย้ำเตือนว่าตอนนี้ถ้า energy ยังแบบท้อแท้ เสียใจหรืออะไรกับเรื่องราวที่คุณเคยทำพลาดไป หรือเสียใจกับอดีตอะไรต่างๆ
ไม่เป็นไรมันอย่างงัดงัดไป
เนี่ย ขอให้หันกลับมามองปัจจุบันนะว่าตอนนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง เริ่มต้นอะไรได้บ้าง คุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ขอให้เชื่อมั่นในศักยภาพของคุณ เชื่อมั่นในเขาเรียกอะไรอะ ไฟของคุณนะที่มันมีในตัว ความสามารถศักยภาพที่มันอยู่ข้างในภายในอะค่ะ จงแบบเจาะเข้าไปแล้วดึงออกมาอีกรอบหนึ่ง บางทีเวลาที่เอ่อทุกคนอะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตใช่ไหม มันก็จะทำให้แบบเกิดความกลัว เกิดความไม่กล้า เกิดความนู่นนี่นั่นขึ้นมา มีข้อนั่นข้อนี้ขึ้นมาเป็นข้อจำกัดชีวิตขึ้นมาบ้างอะไรเงี้ย แต่พอทีเนี้ยเหมือน เหมือนถ้าเกิดว่าคุณเป็น energy อย่างที่เฟิร์สพูดไปจริงๆนะ เนี่ยถึงเวลาแล้วแหละที่แบบคุณจะดึงพลังตัวเองกลับคืนมานะคะ อืม เราเริ่มต้นใหม่กัน เริ่มต้นใหม่กันนะคะ อืม เหมือนอะไรดีๆกำลังจะเข้ามา ถ้าสมมติเนี่ย energy เนี่ยมันปิดท้ายอะ เฟิร์สคิดว่า ถ้ายังมี energy นี้อยู่อะ ก็ยากที่จะแบบเริ่มต้นอะไรนะคะ ก็ค่อยๆ ค่อยๆ เคลียร์ตัวเองใช้เวลาไป แล้วทุกอย่างจะคลี่คลาย หรืออีกอย่างนึงอ่ะ คุณจะต้องหาที่ระบาย เขาเรียกว่าไม่ใช่แบบที่ระบาย ที่ปรึกษานะ อืม ใบไพ่ใบนี้ตรงกับใบนี้ใช่ไหม เฟิร์สรู้สึกว่าถ้าสมมติคุณอยู่คนเดียว เก็บตัวอยู่คนเดียว อาจจะไม่เป็น เขาเรียก อาจจะไม่เป็นการดีอ่ะ อืม เออ หรือว่าแบบคิดคนเดียวอะไรเงี้ย อืม อาจจะแบบหาที่ปรึกษาคนที่คุณไว้ใจก็ได้ เขาจะช่วยคุณได้มากเลย อาจจะมีแบบคำแนะนำหรืออะไรดีๆก็ได้นะคะ เพราะว่าเฟิร์นมองเห็นแล้วว่าสิ่งที่คุณเจอคุณแก้ไขคนเดียวมาตลอด อืม คุณแก้ไขคนเดียวมาอยู่แล้วอะ นอกจากมันจะแบบสุดจริงๆ คุณถึงจะแบบเออขอความช่วยเหลือจากคนอื่นอะไรเงี้ยนะคะนะตอนนี้คุณก็สามารถทำได้แบบอย่าคิดว่าคุณอยู่คนเดียวอืม บอกเลยว่าคุณไม่ได้เดินเส้นทางนี้คนเดียวนะคะ ยังมีอีกหลายๆอย่างอีกหลายๆคนที่รอ support คุณหรือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงาน ดี วาย ที่คอย support คุณอยู่เช่นกันนะคะ โอเค ต่อไปนะคะก็จะเปิดเป็นไพ่คำแนะนำจาก Oracle ละกัน สำหรับนี้นะจ๊ะ มาดูกันว่า Oracle อยากจะแนะนำอะไรทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้บ้าง
โอเคเลยครับผมเมื่อกี้เปิดไฟไฟส้มหมดเลย สีส้มหมดเลยแล้วก็สว่างสีส้มคือแบบไม่หลับตานะ
ใบแรกนะคะ Receive your blessing ว้าว เตรียมรับพรของคุณได้เลย เออ นะคะ เป็นไพ่ของการแบบ เป็นไพ่ของคุณ คุณกำลังจะได้รับพรอ่ะ โอ้ยดีจัง ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อยากจะออกมาเหลือเกิน create อืม การสร้าง การสร้างสรรค์ การเริ่ม คุณมา แบบเขาเรียกอะไร คุณมาบนโลกเนี้ย คุณคือนักสร้าง คือก่อนหน้านี้ถ้าเกิดเจอเหตุการณ์อะไรมา ล้มอันเก่าออกให้หมดค่ะ เปลี่ยนมาเนี่ย ที่ปัจจุบันเนี่ย คุณเริ่มสร้างอะไรได้บ้าง จงดึงความประณีตของคุณออกมา เหมือนแบบอาจจะประณีตมากขึ้นก็ได้ เพราะว่าไพ่ อ่า The Empress อยู่ในพลังงานของคุณ ตัวตนของคุณนะคะ อืม แล้วก็บวกกับไพ่ Create อะ เหมือนแบบจงเขาเรียกอะไร คุณเป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่มีพรสวรรค์ จงสร้างสรรค์ออกมาเนี่ย สร้างสวนดอกไม้ของคุณให้สวยงาม เราไม่ต้องไปมองข้างนอกเลยว่าจะเป็นยังไง สวนดอกไม้คนอื่นหรืออะไรเงี้ย จะไปถึงไหนแล้ว เติบโตไปแค่ไหนแล้ว ตัดเรื่องนั้นไปเลย ขอแค่คุณเริ่มต้นใหม่ สร้างสวนดอกไม้ของคุณ หรือจะเป็นสร้าง เอ่อ สวนดอกไม้ในใจก็ได้ หรือว่าสร้าง เขาเรียกอะไร งานหรืออะไรรอบข้าง กระทางกายภาพที่คุณทำอยู่อ่ะ อืม สร้างมันออกมาด้วยความแบบความรักของคุณด้วยแบบความหลงไหลอะไรอย่างเงี้ย อืม ความ ความอะไรอะเนี่ย ที่เขาเล่นไวโอลินอยู่อะ เอ้า เอาใหม่ Decide for yourself ตัดสินใจเองจ้ะ เออ ตัดสินใจ ตัดสินใจด้วยตัวเอง ใบนี้แบบคือ คือคุณสามารถตัดสินใจด้วยตัวเองได้อะ อืม ไม่ว่าจะเหมือนมี เขาเรียกอะไร เหมือนมีทางเลือก มีอะไร มีช้อยเข้ามาหรือลังเลอะไรอยู่ คุณขอให้คุณกล้าตัดสินใจ อย่ากลัวที่จะตัดสินใจ อืม นะคะ ขอเพิ่มหน่อย ขอขยายเพิ่มเติมหน่อย แล้วก็ hold the connection กลับเข้าสู่ภายใน ฟังเสียงภายใน เชื่อมต่อกับภายใน เยอะๆนะคะ ไพ่ใบนี้ เวลาที่คุณเชื่อมต่อกับภายในอยู่กับตัวเองเยอะๆ ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง เอ่อ ตระหนักรู้ในตนเอง หรือว่าคิดทบทวนไตร่ตรองอยู่กับตัวเองอ่ะ คุณจะได้คำตอบแล้วคุณจะตัดสินใจได้มากขึ้น อุ๊ย เก็บหมด แล้วก็ have have pass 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 passion โอเค ใบนี้แปลว่าความอดทน อืม เหมือนแบบในระยะเวลาบางช่วงอะเนาะ เราก็ต้องใช้ความฝึกใช้การฝึกฝน ความเพียรพยายาม อดทน อย่างเช่น เฟิร์สขอยกตัวอย่างในเรื่องของการฝึกจิต อืม มัน มันเหมือนแบบ คือทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลา ใช้ความอดทน ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ ถึงแบบจิตเราจะแข็งแกร่งขึ้น ไม่ว่าเราจะเจอเรื่องอะไรมาก็ตาม หรือในเรื่องของหน้าที่การงานก็ตามอะค่ะ อืม นะคะ ฝึกไปก่อน อืม วันหน้าจะเกิดผล เฟิร์สนึกถึงคำท่านแม่ คุณแม่คนหนึ่ง เขาเป็น เอ่อ คุณ เขาเป็นเหมือนแม่ชีเนาะ ที่แบบเคยบอกว่าแบบเหมือนจิตเราอะ เออ เหมือนแบบตอนเนี้ยตั้งใจฝึกหรือฝึกไปเรื่อยๆ ฝึกไปก่อน อืม แล้ววันหน้าจะเกิดผล วันหน้าจะเข้าใจเอง คือละเลยไม่ได้ในการฝึกจิตหรือทำสมาธิหรืออะไรก็ตามนะคะ มันเป็นสิ่งสำคัญมากๆ โอเคต่อ แล้วก็ offer up gratitude จงรู้สึกขอบคุณมันเถอะ เออ คำนี้เด้งขึ้นมา ประมาณว่าไม่ว่าเหตุการณ์ไหนๆ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมา ล้วน เอ่อ ล้วนเป็นประสบการณ์ให้คุณได้เสมอ หรือเป็นบทเรียนก็ว่าได้ ทำให้คุณแบบอะไรที่คุณเคยทำผิดพลาด คุณก็จะไม่กลับไปทำซ้ำอีก แบบจงขอบคุณเนี่ยที่คุณผ่านมาได้แบบหลายสิ่งหลายอย่างขนาดนี้ ขอบคุณทุกสิ่ง everything ที่เข้ามา เพราะว่าเราได้เรียนรู้ แล้วก็ transformation อืม โอกาสมาแล้ว เหมือนถึงเวลาที่แบบ มันจะแบบ เขาเรียกอะไร ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วอะนะคะ อืม สุดท้ายทุกคน pause for reflection หยุดเพื่อไตร่ตรอง ว้าว เราตรงกับอะไรรู้ไหม hold the connection หยุดเพื่อไตร่ตรองเนี่ย มันเหมือนเป็นการที่แบบ เอ่อ พักสักครู่อยู่กับตัวเอง ใช้เวลาอยู่กับความสงบ เพื่อไตร่ตรอง ทบทวนสิ่งต่างๆ เรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาอะไรเงี้ย พอถ้าสมมติเราอยู่กับความวุ่นวาย เราจะแบบมองภาพไม่ออกเลยอะ มันก็จะมืดแปดด้านอยู่แบบนั้น สับสนลังเลสงสัยอยู่แบบนั้น แต่เมื่อไหร่ที่เราแบบใช้เวลาอยู่กับตัวเอง สักพัก สักระยะ เราจะได้คำตอบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมากๆนะคะ แล้วไพ่เนี่ย เหมือนไพ่ขึ้นมาย้ำเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะ อย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลง มันถึงเวลาแล้วที่แบบคุณจะ transform บางทีอาจจะเป็นเรื่องของการ transform ตัวเองก็ได้ เปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่ในจุดที่ดีกว่า เป็น the best version ทั้งร่างกายและจิตใจอะไรเอ่ย การพัฒนาตนเองเอ่ยต่างๆนานา อย่างเช่นอะไรดี ออกกำลังกาย กินอาหารที่มีประโยชน์ โภชนาการอาหาร แล้วก็อะไรอีก เอ่อ การทำสมาธิเพื่อแบบจิตใจของเราอะไรเงี้ยใช่ไหมอืม ประมาณนี้ค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ บ๊ายบาย